อินดีมครับ
ค่ะ
คือธุรกิจออนไลน์แบบไหนครับ
อินดีมคือธุรกิจออนไลน์ที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มครับ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ทุกการศึกษา ทุกประสบการณ์ แล้วก็ทุกความเก่งแล้วกัน เอาง่ายๆว่าคนที่อยากมีรายได้หลักกระเป๋าที่ สอง สาม สี่ ในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีคอร์สสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่step ศูนย์เลยด้วยซ้ำไม่ต้องเป็นหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มต้นค่อยๆพัฒนาแล้วก็มีคอร์สสอนเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้
ใช่เราเราที่สำคัญนะคะก็คือเนื่องจากว่า อินดีม เนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นก็เลยตอบโจทย์โดยเฉพาะในยุคที่เป็นโควิดแบบนี้บางทีเราไม่ได้จะต้องมานั่งเจอหน้ากันแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสื่อสารกันออนไลน์ได้หรือแบบการเรียนการสอนพวกนี้อยู่บ้านก็นั่งเรียนได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็สร้างแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์กันในยุคนี้
ครับเพราะฉะนั้น
ที่สุด
อินดีม คือแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับทุก
ครับ
ใช่ค่ะ
คนเป็นแพลตฟอร์มยังไงบ้างครับ
เป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆเป็น community เลยฮะ จริงๆ มันก็คือ community แหละ มันรวบรวมแบบคนทุกประเภทเข้ามาในเนี้ย แล้วก็ได้ผลประโยชน์แบบ win-win ในทุกๆ ภาคส่วน คนที่ไม่มีสินค้าเป็นผู้บริโภค ปกติซื้อของข้างนอก แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแค่วิธีการซื้อนะมาซื้อผ่านแพลตฟอร์มของ Indeem ก็จะได้เขาเรียกว่าได้ส่วนแบ่งค่าการตลาดกลับไป ได้เป็น cashback ได้เป็นคะแนนคะแนนเอาไปแลกเป็นนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับหรือว่าคนที่มีสินค้าอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มของ Indeem มาใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการกระจายสินค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็สนับสนุนสินค้า
ใช่
โอท็อปสินค้าของคนไทยทุกประเภทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในยุคของธุรกิจออนไลน์ก็จะมีคนที่อยากเป็นเจ้าของสินค้าเยอะแยะมากมายหรือเป็นไปแล้วเนี่ยแล้วก็หาทางออกไม่ได้แล้วอาจจะเข้าใจว่าแค่มีสินค้าแล้วไปขายออนไลน์แล้วมันจะทำได้
อืม
จริงๆ แล้วมันก็มีองค์ความรู้ของมันในการในการที่จะทำให้สินค้าสามารถเคลื่อนสู่มือผู้บริโภคได้ เราก็มีหลักสูตรหลากหลาย เรามีวิธีการหลากหลายในการตอบโจทย์คนหลากหลายประเภทที่เข้ามารวบรวมกันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยครับ
ครับ
นี่มองว่าธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจที่มีประโยชน์ คือธุรกิจที่ดึงคนจากหลายๆฝ่ายมารวมๆกัน เหมือนที่เมื่อกี้คุณโอมพูด เรามีทั้งคนที่อยากจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจ มีทั้งคนที่อยากจะเป็นผู้บริโภค โดยที่บางทีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่รู้วิธีการว่าเขาต้องทำการตลาดยังไง สมมติมีสินค้าละไม่รู้ทำการตลาดยังไงอะเราช่วย หรือแบบคนที่เข้ามาอยากที่จะแบบเริ่มต้นทำธุรกิจต้องทำยังไงอะเราช่วย คือเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น อินดีม ก็คือแพลตฟอร์มกลาง
ครับ
ที่สามารถรวบรวมคนทุกอาชีพให้มาอยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือกันแล้ว win-win ด้วยกันได้
ครับ ตอนนี้มีสมาชิกกี่คนครับ
ประมาณแปดหมื่น
โอ้
เกือบ แปดหมื่นหกพัน คนแล้วครับ
ครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวด้วย ก็คือจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนก็สามารถมาร่วมกับเราได้
ใช่